วันนี้น้ำโค้กพาทัวร์พามาสักการะและทานมื้อเช้าที่ อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์แห่งโชค ขอได้ดังใจหวัง โดยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอุดรธานี เชื่อว่าขอพรเรื่องอะไรแล้วก็สำเร็จผลดังใจหวัง แล้วเราก็ไปสักการะกันต่อที่ วัดโพธิสมภรวัดใหม่ โดยเป็นวัดสวยใจกลางจังหวัด สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ปลายรัชกาลที่ 5 โดยไฮไลท์ภายในวัดจะมี พระพุทธรูปรัศมี พระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย อายุราว 600 ปี พระพุทธรูปศิลาแลงปางประทานพรสมัยลพบุรี อายุกว่า 1,300 ปี ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวอุดรธานีนั่นเอง ทานมื้อเที่ยงที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม ซึ่งเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ มีมาตั้งแต่ก่อนก่อตั้งเมืองอุดรธานี เดิมเรียกว่าหนองนาเกลือ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเมือง และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนองประจักษ์ เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ทรงก่อตั้งเมืองอุดรธานี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2530 ได้ทำการปรับปรุงหนองประจักษ์ขึ้นใหม่ เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่รัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระพรรษาครบ 5 รอบ หลบร้อนและผึ่งแอร์เย็นๆที่ พิพิธภัณฑ์เมืองอุดร โดยตั้งขึ้นในอาคารราชินูทิศ ซึ่งเป็นอาคารเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 ตั้งอยู่ในใจกลางของจังหวัดใกล้กับหนองประจักษ์ โดยจะแสดงเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับจังหวัดอุดรธานี นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์ โบราณคดี ธรรมชาติวิทยา ธรณีวิทยา ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และศิลปวัฒนธรรม รวมถึงพระประวัติและพระเกียรติคุณของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีนั่นเอง สักการะยามเย็นที่วัดป่าภูก้อน โดยเกิดขึ้นจากพุทธบริษัทที่ตระหนักถึงคุณประโยชน์ของธรรมชาติ และป่าต้นน้ำลำธารซึ่งกำลังจะถูกทำลาย และเพื่อตามรอยพระยุคลบาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการรักษาความสมบูรณ์ของป่าไม้ ซึ่งเป็นต้นน้ำลำธารสัตว์ป่า และพันไม้นานาพันธุ์ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานไทยคู่กับแผ่นดินไทย และเป็นสถานที่ที่สงบเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาของพระสายกรรมฐานอีกด้วย ช้อปปิ้ง และจัดหนักมื้อเย็นที่ตลาดไนท์ยูดีทาวน์ โดยเป็นอีกแลนด์มาร์คของจังหวัด เนรมิตบนพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดแห่งแรกในไทย กับความเป็นศูนย์กลางของไลฟ์สไตล์ และประสบการณ์ระดับพรีเมียมแห่งอินโดจีน พรั่งพร้อมทั้งความสมบูรณ์แบบของโลเคชั่นใจกลางเมือง การจราจรสะดวกสบาย สามารถเข้าถึงได้ง่าย มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ให้ความรู้สึกที่ทันสมัย ผ่อนคลาย สะดวกสบาย คืนความเป็นธรรมชาติและสีเขียวให้แก่จังหวัด และได้รับการออกแบบให้เป็นสถานที่ที่เหมาะกับบุคคลทุกเพศทุกวัยอีกด้วย